ไปด้วยสองมือสองเท้า ของเรา แม้จะเดิน ไปนับด้วยยศโยชน์ถึงจะต้องห่อเสบียงไปด้วย พระองค์ก็ บอกควรไปอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเราวันนี้เรามาสร้างกุศลกัน ทราบข่าวว่าเออมีการถวายผ้า แล้วครับมีการถวาย กุฏิ แล้วก็มีกับเวชกุฏิ กุฏินี้พระองค์ก็รวมถึงเป็นรวมลงในส่วนที่ เป็นที่พักอาศัย ผู้ให้อาหารก็ชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้าก็ให้ชื่อวันนะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักสุข ให้ที่พักอาศัยนี่ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถือว่าให้เยอะนะเนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเหมือนเรามีบ้านเนี่ย เรากล้าให้คนแปลกหน้าเข้าไปนอนไหมที่เขามากันนะ มากลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขาไม่มีที่หลับที่นอนเนี่ย ถ้าเรากล้าให้เขาเข้าไปนอนเนี่ย ถือว่าเราทานอย่าง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ เรากล้าให้คนแปลกหน้าไปนอน ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่มากพอควร บุคคลผู้มีปัญญาพึงสร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่นะ คือที่พักอาศัยเนี่ย ผู้เป็นพระหูสูตรอยู่ในอาวาสนี้เถิด วิหารย่อมป้องกันหนาวร้อน เหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน และฝนอันเกิดจากสิกิรฤดู ถวายให้กับภิกษุผู้เป็นพระหูสูตร อยู่ในอาวาสนั้น และถ้าคนคนนั้นเป็นบุคคลผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ถวายข้าวน้ำ ผ้า อันเหมาะสมแก่พวกเธอ ผู้ซื่อตรง เพราะพวกเธอย่อมแสดงธรรมอันเป็นเครื่องบรรเทาสรรพทุกข์แก่เขา เขาทราบชัดแล้วจะเป็นผู้หาอาสวะไม่ได้ ปรินิพพานในโลกนี้